สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจะต้มเกี๊ยมฉ่ายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ใส่ปลากระพงค่ะ บางท่านอาจจะทอดเนาะค่ะเนาะ แต่ยายบ่ทอดดอกค่ะ นี่ค่ะ เครื่องเนาะค่ะเนาะ ยายก็ตั้งเตา ตั้งหม้อในเตาเรียบร้อยแล้ว เตรียมต้มก่อนเด้อค่ะเด้อ บางคนก็ส่วนมากเขาสิเอาปลาช่อนเนาะค่ะเนาะ ปลาตะเพียนแน่เนาะค่ะ มื้อนี้ยายสิเอาปลากระพงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ การทำอาหารก็สิบ่สูตรสำเร็จปานใดเนาะค่ะเนาะ ชอบหยังก็ทำกินตามใจเนาะค่ะเนาะ หม้อก็เริ่มเดือดแล้วเนาะค่ะ ยายก็สิเอาเครื่องลงไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็สิมีขิงเนาะค่ะ พริกไทย 10 เม็ดเนาะค่ะเนาะ อันนี้กระเทียมค่ะ ใส่ตามใจชอบเนาะค่ะ บ่ได้กำหนด อันนี้รากผักชีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พริกแดงค่ะ แล้วยายก็สิตามด้วยเกี๊ยมฉ่ายเลยเนาะค่ะเนาะ เกี๊ยมฉ่ายมันก็สิมีน้ำหวานในโตเนาะค่ะ นี่ค่ะ เร่งไฟจักหน่อยเนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายจะรอเดือด ยายก็จั่งสิใส่ปลาลงไปเนาะค่ะเนาะ รอเพิ่นเดือดจักพักเนาะค่ะ ค่ะ หม้อก็เดือดดีแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวยายก็สิเอาปลาลงเนาะค่ะ ยายก็ต้มเกี๊ยมฉ่ายสักพักหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ยายก็สิเอาปลาลงเนาะค่ะ น้ำก็หน่อยไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยท่วมปลา เดี๋ยวยายสิเอาน้ำต้มเติมลงไปจักหน่อยเนาะค่ะ ยายต้มน้ำชงกาแฟไปแล้วเนาะค่ะ นี่ยายก็สิเติมดอกเกลือไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ เติมซีอิ๊วไปหน่อยเนาะค่ะ บ่เอาเค็มค่ะ เพราะต้องการซดน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็รอให้เดือดอีกเทื่อหนึ่ง ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำบ่หลายเนาะค่ะ ใส่น้ำคลุกคลิกพอเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดจักพักเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายก็ต้มไปสักพักหนึ่งแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ ปลาก็เริ่มสุกแล้วค่ะ ปลานี่สิสุกง่ายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้ำเดือดพล่านๆ แล้วค่ะ ยายสิซิมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ลดไฟลงจักหน่อยเนาะค่ะ ลดไฟกลาง ยายสิซิมดู รสชาติเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ กำลังดีค่ะ กำลังสดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายตักลงถ้วยก่อนเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ยายก็ทำเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ต้มปลากระพงใส่เกี๋ยมฉ่ายค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ สดฮ้อนๆ ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็สิออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มีขิง มีกระเทียม รากผักชีค่ะ เพิ่มความหอมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายฝากชมคลิปให้ยายแหน่เด้อค่ะเด้อ ค่ะ กดติดตามยายแหน่เด้อค่ะ ช่อง สว เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ยายก็นำเสนอต้มเกี๋ยมฉ่ายค่ะ ปลากระพงเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า โชคดีมีความสุขค่ะ